คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม และสิ่งต่อไปที่ผมจะมาบอกนั่นก็คือคลิป 100 วันซอมบี้ EP 3 ของผมเนี่ยผมตัดเสร็จแล้ว แต่ปรากฏว่าช่องผมมาโดนแฮกก่อนแล้วผมต้องไปล้างคอม และปรากฏว่าผม backup ไฟล์แล้วแต่สุดท้ายไฟล์ก็หายอยู่ดี ผมนั้นก็เลยรู้สึกแย่มากๆเลย ผมก็เลยตัดคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมมาตัดคลิป 100 วัน EP 3 ใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาลงให้แล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง Let's go อาโล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม Deltarket นะ ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Minecraft แล้วก็ live stream ในช่องทาง Nemo TV ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากดูผม live stream เกม Minecraft หรือว่า live stream เกมอื่นๆกับเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทาง Nemo TV เลยนะครับผม โอเคครับผมไหนๆก็ฟังผมบ่นมาเยอะแล้วเนี่ยเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า Let's go
เฮ้ลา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 บู
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่บายเว้ยคนไม่บายเว้ย
<laughs> เคเบิลเคเบิล
เฮ้ยเลนเหรอนี่ตัวเลนเหรอ
เคเบิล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 มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
อ่า อะไรอะไร
นี่ เออ
เหี้ยมากเลยว่ะ
เออ
โดนท่าโลตัสเข้าไปไงล่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
โลตัสโลตัส
โลตัสโลตัส
เออโลตัสโลตัสโลตัส
โดนท่าโลตัส
เฮ้ยทันจิโร่
แกดูหลินปิงคนเมื่อกี้ตาพวกเขาทำโลตัสกันอยู่ทำไมหลินปิงไม่มาทำโลตัสด้วย
ทำไมหลิงปิงเงียบอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไงไปห้องน้ำมา
เอาเหรออ๋อ
เออ
เฮ้ยเลนปิงไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาทางแบบนั้นแล้วอ่ะ
ได้เลยจัดให้
เดี๋ยวจัดได้คือ
<laughs> ว่าจะต่อก็ปิงสักหน่อยแม่งตกเลย
ไม่
อะไรจะโชว์เก๋าเออ
เอ้า
โจเขาว่าเราเลยอยู่
ตัวเก่าเว้ย
ให้ผมซื้อดาบมา2
<laughs>
อันว่ะ
ตุ๊ดตุ้ม
อะไรเว้ยคุณผิดพลาดด้วยแค่เรื่องผิดพลาด
ตุ้ม
คุณคิดว่ามาออกมา
ได้
เดี๋ยวโชว์ดูนะดูนะ
ไม่เอาแบบลดลงไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ว่าแล้วเว้ยว่าแล้วเว้ย
<laughs> แต่ก็ได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเลยเว้ย กดคลิกขวาไม่ทันนะมันรัวเกินเลยกดแบบกดไม่ทันนะเออ
ไอ้ทำไมมันต้องเป็นจังหวะซิทคอมด้วยวะน่าเบื่ออ้าว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราไปเอาเอเมอรัลไม่ทันเฮ้ยแดงมาแดงมา
สีแดงมันบุกแล้วสีแดงมันบุกแล้วระวังระวัง
ไอ้ทันจิโร่ทันจิโร่ฮะคนอย่างแกอะไรก็ปราบได้แค่อสูรเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเขาอัปเกรดของให้
มาแดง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 มา
เดี๋ยวไป steal emerald ให้เดี๋ยวไป steal
เอ อ เมื่อกี้ทันจิโร่อยู่สีแดงทันจิโร่อยู่สีแดง
emerald
โอ้โหเขาอัปเกรดนี่มันของมัน spawn ไม่ได้มันมีแค่3เพชรโอ้โหใช่
ไอแดงที่ตามกันมามันตกไปแล้วเว้ยกันมันโง่
เดี๋ยวเขาไปเอา diamond ให้แป๊บ
แย่แล้วฟ้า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 อยู่ตรงกลาง
เฮ้ยจะมาทุกสีเลยเออ
ใช่
ฟ้ามาเลย
ไม่มันอยู่ตรงกลางเฉยๆอยู่ตรงกลาง
อ๋อตกใจ
คิดยังไงกับ
เฮ้ยแดงมันไม่หนาวเฮ้ยแดงยัง
แป๊บแป๊บแป๊บเขาช่วยกันบวกกับฟ้าด้วย
มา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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาอัปเกรดของให้เกิดไวขึ้น
เฮ้ยหนีเออกระจอกว่ะ
โอเค อัปเกรดของให้เกิดไวขึ้นเลย
ไล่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 
เอ้า
โอ้โหโดดตายเลย
เสียศักดิ์ศรีว่ะ
นั่นเขาอัพให้แล้วอ่ะเขาอัพแต่ว่ามันได้แค่ iron ไง
อ้าว
เขา
เอาแย่แล้วเอาโดนตุ๊ดตีตอนไหนอ่ะ
เอาบ้านแตกเอา ตายเลย
ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อยู่เหวเหว
โอ้ชิบหายอือ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วสตีฟเป็นคนดีสตีฟเป็นฮีโร่
เฮ้ย Deltarket เก็บหมด
ผมจัดการให้มันผมจัดการให้แล้ว2 คนเลยแต่ว่า ทำไม
bye bye เว้ย bye bye
โอ้เดวอยู่คนเดียว
Why Why
ได้เวลาบ๊ายบายแล้วเดว
เออกรรมไงกรรมที่เราทำกับคนคนนั้นไงที่อยู่ดีเราก็โดนดึงออกไปเลยเว้ยแล้วอยู่คนเดียว
มาเพื่อนๆผมจะไปโจ๊กไปผมจะไปตบ
พ่อยังจำไอ้คนนั้นได้ไหมพ่อหนุ่มที่โดนทิ้งอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ยกรรมเว้ย
<laughs> แล้วทำไมคำต้องมาตกที่กู
เฮ้ยมีผีดูคนเต็มไปหมดเลยว่ะขุดบล็อกได้ไหมวะขุดบล็อกจากหน้าไง
นี่คือ
ไม่ได้เลยโว้ย
ลากไปอยู่ด้วยไง
ทำไมวะทำไมกรรมต้องมาตกที่เราวะ
ตอนนี้ ทุกๆสรรพชีวิตกำลังจับจ้องไปที่เดล
โอ้ยเสียงระเบิดว่ะหน้าหวาดกลัวจริง
โอ้ยอ้าวอ้าวสีเขียวเบิ้ลเห็นเหมือนเขาใช่ไหม
ๆอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุดอ่อนโผล่แล้วจุดอ่อนโผล่แล้ว
เฮ้ย มีคนกำลังวิ่งขึ้น
เฮ้ยมันโดนตบเฮ้ยมันตบลูกไฟ
มันตบลูกไฟเฮ้ย
เฮ้ยมันตบลูกไฟเฮ้ย
เฮ้ยไม่คือกว่าผมจะรู้ตัวว่ามันตบกลับอะผมก็ตายแล้วเว้ยคือแบบ
เออทำไมปิงยังวะ
พอผมตายใช่ไหมพอผมตายปุ๊บมัน
ปิงมากเลยเว้ย
warp เลยเว้ยงงไหม เซิร์ฟหรือเน็ตไม่ ping นะเน็ตเต็มอะโอ้โหย
ของผมก็ปิงอยู่นะ
ปึ๊บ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 
โอ้โหแล้วด่านนี้ของเกิดช้าด้วย
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
อุ้ยผมต่อได้ครึ่งนึงอ่ะ ถ้าได้กันมาสารต่อนะเมื่อกี้ถึงแล้วเอา emerald ไปซื้อยาล่องหนชนะแล้วเมื่อกี้
มาเลยเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เมื่อกี้บอกเลยถ้าเราได้
เลย
ไปตรงกลางเป็นคนแรกโอกาสชนะเป็นเกือบประมาณเกือบ 100% อ่ะประมาณ80เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาแตกแล้วเออ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาแตกแล้ว
เอา stealth แอบ
อ่ะมันต่อเร็วๆขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เร็วมากเลยอ่ะด้วยแค่เพิ่งเริ่มเกมเองอ่ะ
เฮ้ยคุณเอางี้ไหมเตียงแตกแล้วตัดจบเตียงแตกแล้วตัดจบ หมายถึงตัดจบก็คือเล่นตามใหม่อ่ะ
ไม่ได้เตียงแตกปุ๊บปิดไลท์เลย
<laughs> เฮ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงยังไม่4 ทุ่มเลย
เออน้องๆหนูๆเขาโกรธนั่นโมโหแล้ว
คืออะไรวะเมื่อกี้คือไวมากเว้ย
อืมแล้วคือเพิ่งต่อไปเอาเพชรเองเว้ยแตกแล้ว
ก็บอกแล้วถ้าเราต่อไปกลางได้คนแรกอะเราแบบโอกาสชนะสูงมาก
อะไรวะ แล้วนี่ด่านอะไรเนี่ยด่านไอแลนด์เหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบตกใจเลย
เฮ้ยสไปเดอร์แมนสวัสดีทอมฮอลแลนด์ทอมฮอลแลนด์หน้าตาอย่างนี้เหรอวะ
เออสไปเดอร์เจี๊ยก
เดี๋ยวเจี๊ยก
twerk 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 ซื้อ twerk twerk
โอ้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 ตด
ตด ตดตดใส่หน้าทอมฮอลแลนด์
ทำไมท่าแบบนี้มันถึงชื่อว่าโลตัสวะ
ไม่รู้ว่าใครแล้วใครเป็นคนเรียกโลตัสว่าตอนนั้น
ไม่รู้เว้ย
ไอ้ปังปอนณัฐวุฒิ อุ้ยสีน้ำเงินด้วยสีโปรดเลยตานี้ต้องชนะแล้วปะ
แล้วก็ไป
เฮ้ยสีเขียวไม่กันเตียงสีเขียวไม่กันเตียงพอส
ไม่ต่อดีกว่านะ
ต่อไปข้าง
เฮ้ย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 
แล้วกูจะอ้อมข้ามฟากทำไมวะ เออพอสารต่อดิสารต่อ
<laughs> ไอ้บล็อกหมดแย่แล้วเราจะไปเอาเขียวได้ยังไงวะ
ไป
เอาไม่มีทางไปต่อเลยเหรอมีแต่เหี่ยวเหรอ
โอ้โห เราเบิ้ลอ้อมข้ามฟ้ามันแบบนี้เลย
เออปลอดภัยไว้ก่อนนะ
ว่ามันจะไม่ปลอดภัยตรงที่ถ้าฝั่งตรงข้ามมันมีธนูไง
โอเคไม่ปลอดภัยแล้วเว้ย
โอ้โหต้องไปเก็บ diamond อีกหนึ่งอันอ่ะเพื่อให้ได้ up อ่ะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเหมือนมีคนจะมา
ใช่สีแดงสีแดงเฮ้ยกูตกอีกแล้วขากูเป็นไรเนี่ยตัดทิ้งดีไหมเนี่ย
มีมาไหม มาไหม มาเหรอ มาไหม มันมาเบิ้ล
เห็นมันอยู่ตรงเกาะ diamond เว้ยมันอยู่ตรงเกาะ diamond มันจะมามันจะมาแน่ มันมาแล้วพอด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 ระวังเอาแบบนี้ก็ได้เหรอ
ตบสู้กันไปเลย
เฮ้ย
ตบสู้กันไปเลยแลกกันเลย
เชี่ยแล้ว fireball
ผมยิงไฟบอลมามันยิงผมกลับอ่ะ
เขาเรียกว่าการตบสู้กันเลยเว้ยเบิ้ลเมื่อกี้
แป๊บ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 เขาต้องไปเอาเพชรเว้ย
แลกกันเลย
เขียวมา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 ไอการโดนแล้วอ้าว
เวรกรรมมาอยู่ที่เขาอีกแล้ว
AFK ตายแล้ว
อ๋อ
ไอการหลุดไปแล้วเว้ย
ตอนนี้เขาเก็บทองไว้อยู่ในกล่องไอ Ender เก้าเก้าทองนะ
เขามีเพชรอยู่สองก้อนพอด
11แล้ว
เชี่ยทางยากมาก
เอา ไป up ของเกิดเร็วเลยเบิ้ล
ได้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  ของเกิดเร็วคืออะไรแล้วนะ
ไอที่มันเป็นรูปเตาเผาอ่ะ
คุณกิบเบิ้ลมาสมทบหน่อยมาสมทบหน่อยมาสมทบหน่อยใครก็ได้
เอาแล้วเพชรเองอยู่ไหนอะ ได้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 พอแล้วเพชรเองอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวทำไมวางบล็อกไม่ได้ทำไมมันวางบล็อกไม่ได้
ผมได้เพชรมา6ผมได้เพชรมา6
ใช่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 
โอเคตอนนี้เขายืนคุมเพชรอยู่
ไอ้เชี่ย
เว้น ตกต่อหน้าเลย
เอ้ยตั้งสติดีบุรทัศน์
แดงมาไหมแดงมา
มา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 
ฝากเพชรหน่อยเว้น
ได้ได้ได้
เนี่ยเขาแลกกับไอ้แดงคนเนี้ยหลายรอบมากเลยเว้ย เออมันเพราะว่ามันก็วางบล็อกแบบเหมือนของเขาเลยเว้ยแล้วมันมีเชิงเหมือนกันเลย อุ้ยอุ้ยเชี่ยไอ้นี่ไม่ใช่แล้วเว้ย
โอ้แล้วไหมอ่ะมันตีเรากับพอสพร้อมกันได้เลยอ่ะ
ไอ้ เชี่ยนี่แม่งไม่ใช่ โบเว้ยเมื่อกี้อะเร็วโอ้คือมันตีไกลมากเว้ยเขาไม่ถึง hitbox
แดงมาแดงมา
เอาชิปหายกำลังไปกำลังไปกำลังไปสู้
สองตัวสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยผมตกผมตกผมตก
เชี่ยแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมกันเตียงไว้ก่อนเลย
โอ้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
โพสเขียวมาอีกพอสเขียวมาเขียวมา
โอ้เขียว ได้ตัวเนี้ยที่แฮกเว้ยเบิ้ล
ใช่เหรอ
เออไอตัวโกนเร็ว
แตกไอ้แฮกโง่ แป๊บแป๊บแดงแดงแดงบัตรซบเอ้ย
เฮ้ยเตียงเราโอ้โห
ตัดจบไหม
ตัดจบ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 เลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะตามไม่ทันเลยเนี่ยโอ้โห
เราชนะเมื่อกี้เราชนะเว้ยขาดลอยเลย
ชนะเหรอชนะเหรอ
อืมอืม
เฮ้ยแชมป์นี่
เคยเห็น speedrun แบบดีไหมเราเล่น
อ่าน
Bedwars แบบดีเลยเว้ย speedrun
speedrun เลย
อืม ดีนะที่ไลท์มันย้อนไม่ได้เว้ยถ้าย้อนได้นี่ชิบเลย
เอาย้อนได้ดิ
เอาย้อนได้ด้วยเหรอ
ย้อน ไม่ย้อนได้ดิเพราะกูอัดคลิปไปแล้วกูจะไปลง YouTube ต่อ
เอาเชียแล้วตอนที่เราแพ้น้องๆหนูๆเขาจะรู้เนี่ยว่าเรา
แล้วไงวะ
โอเคเราจะไม่คิดมาก
ถ้าบอกว่าไอ้โง่กากก็ตอบไปดิก็คนมันเก่งอะ
คืออะไรวะมันด่าเราว่าไอ้โง่กากไปแล้วเราก็บอกว่าคนมันเก่งย้อนแย้งสุด
เก่งขอโทษ
เอาให้มันแบบอ่ะไอเชี่ยดีอะไรของมันวะ
ๆไอ้กวนตีนอ่ะ
มานี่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 
เฮ้ยอย่าบุกสีเขียวอ่ะ
โอ้โห คุยกันรัว
ไปเลย
ไป
สองคนเลย
ไปเลยไปเลยผมมี stick ผมมี stick ผมตีพวกมันตกได้
ธนพลต่อดีๆก็ได้กูหวาดเสียว
ไม่แดงบุกนะแดงบุกนะ
พอดดูฐานไว้ก่อนเขาไปลุยสีเอ้า
เอ้า ดูฐานเอ้า
เอ้า
ตัดจบพี่ตัดจบ
ดูฐานอะไรแล้ว
เออตัดจบแบบหนังไทยเนาะ กูยอมแพ้แล้วกูยอมตายดีกว่า
เฮ้ยเลือดมันเหลือศูนย์นะเมื่อกี้
อะไรวะ
หนังไทย
เฮียแล้วไง
มา ตอนนี้ผมเริ่มดีดแล้วผมเริ่มคึกแล้วดูมือถือมาเริ่มคึกแล้ว
มาคือเหมือนกันนะ
สตาร์ทเครื่องแล้วใช่ไหม
เออ
สตาร์ทเครื่องแล้ว power นั่นมาเลย
เพื่อ
มาเลย
คุณทำให้ผมกลัวเว้ย
เร่งเครื่องมาแล้วโว้ยมา เฮ้ย emerald อยู่ใกล้ขนาดนี้เชียวเหรอ
ไม่ ไกลมากไกลมากไปเก็บไปแล้วไปเก็บกันมา บุกเลยเนี่ยบุกเลยเนี่ยเอาชนะเลยชนะเลย
เขาเก็บเพชรก่อนเขาเก็บเพชรก่อน
จบเกมเลยจบเกมเลยจบเกมเลยมา
เฮ้ยเฮ้ยบล็อกหมดพอดีเลยใกล้แล้วใครก็ได้สมทบหน่อย
มาเดี๋ยวไป
เร็ว
แบ็ค
ย้ายมา
เร็ว come on
เร็วพ่อภาษาต่อเร็วพ่อไป go
มาเลย
นี่ไง มาเลยมาเลยสามอ่ะ
มารู้จักไหมรอบ
เอาตก
เอ้า
ตกแล้วหน้าต่อตาเลยว่ะ
เฮ้ยฟ้าฟ้า
ลองพร้อมพอลองพร้อม
ฟ้า
เฮ้ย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 
ไอ้พร้อม
ไอ้เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
อ้า
มึงไอ้เวน
ว
ฝากไว้ก่อนในหัวดอ
เอาชิต
หัวแดง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
ไม่ไหวแล้วนะ
ย คุณเคเบิลดูช่องแชทนะ เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้ของเกิดเยอะของเกิดเยอะด่านนี้ของเกิดเร็วของเกิดเร็ว
เฮ้ยเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยภายในหัวใจ
มาเลยผมสตาร์ทเครื่องแล้วเฮ้ย มาพร้อมมาไปเลยกันไปเลยเฮ้ยเลิกต่อทางสับพลังเคอย่างนี้สักทีป่ะ
ไม่ปกติแล้วปกติแล้วเนี่ยปกติแล้ว
ปกติเขาไม่ต่อกัน
<laughs> ปกติเขาไม่ต่อกัน
ไปไปไปกันไปเลย
ไปเลยไปเลยพอดต่อไปทางต่อเพชรต่อไปเพชรพอด
เดี๋ยวเขา ไปไหนดีวะ
เพชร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 
เดี๋ยวเราไปเก็บมารอบกันน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
เพชร
สู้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  ไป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 ตีเกมมันตีเกมมัน
เบิร์ดอย่าลืมดูฐานด้วยนะ
ได้
โอ้ยเขียวมา
อู้
ตี
ขอ
ขอบคุณ
ตีตี
เล็มหน่อย
คนติดตาม
ตีตี
ดิเล็มผมนี่เล็มผมโง่
ใหม่ครับ
บุกเลยบุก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  attack
แอกแทก
แอก
เอา fall back fall back fall back
อ้าย
โอ้ย
ไม่น่าหัวเราะเลยเมื่อกี้พูดว่าแอกแท็กปุ๊บตกเลย
เขียวมา
แย่แล้วแย่แล้วมันมามันมามันมา
โอ้โห
มันมาเหรอ
เสริมแดงหน่อยมาเสริมแดงหน่อยมาเสริมแดงหน่อยดิอยู่ฐานแดงอ่ะ
เฮ้ยไประวังระวัง นี่อ่ะนี่อ่ะตกใส่โง่เอ้ยอูกะอูกะ
โอ้ยเขียวมาเลย
เฮ้ย
อ๋อเขียวไม่มา
เคเบิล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 เอาระเบิด
นะ
โอ้โห
มาระเบิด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 ระเบิดระเบิดไปแดงระเบิดไปแดงระเบิดมา
ได้ได้เดี๋ยวไฟบอลได้เดี๋ยวไฟ
เฮ้ยแดง มา
มามามา
บอลได้
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
อ้าวแดง อะไรแดงของแดงมันว่าเมื่อกี้คือแดงมันแบบ เฮ้ยเขียวมาเว้ยเขียวมา
พอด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 จะตั้งสติพอดตั้งสติ
พอเรามี stick เรามี stick มาเดี๋ยวตบคว่ำเลย
แดงแดงแดงมาแดงมา don't panic don't panic
มี stick พอ
เดี๋ยวกำลังไปแดงกำลังไปแดง
ดกูมี stick กูมี stick
โอเคโอเคโอเค
stick ไม้หันษา ไหนไหนมาให้กูตบหน่อยดิ
เขียวเขียวเขียว ไอ้เกไอ้เก
เชี่ยเราใครตัดทางวะไอ้โรคจิต
ไอ้อันนั้นไอ้อันนั้นตัดไอ้นั้นตัด
เฮ้ย
โอ้โหเขียวมึงทำโอ้โห ไอ้เขียวเกนี่
เฮ้ยแดงไม่มีคนอยู่ฐานเดี๋ยวผมจะตาลีบันมันแล้วก็ปุ้ม
พอไป
เฮ้ยเขียวเขียว ไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้ย
แดงมาแดงมาบ้านแดงมาบ้านแดงมาบ้าน
มาแล้ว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 
หนึ่งเขาไล่ล่าเขียวอยู่ เขียวไอ้มันล่อนี่
เฮ้ย
โอ้ยเขียวเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมดิวะ
โอ้ยรับไม่ไหวรับไม่ไหวรับไม่ไหว
อย่าลุมดิวะ
รับไม่ไหวเฮล
ไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ทีม ทีมทีม
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันลุมมา
โนนะโนนะอย่าเพิ่งขยับ
เออ
ขอสักทีเถอะวะขอสักทีเถอะวะ
เออกูจะตายห่ากูเจ็บคอ
ไปลุมไอ้แดงดิไปลุมเลย
มามามาไประเบิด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 หา
มาสละชีพเพื่อชาติเลย
โอ้ เหนื่อยวะ
มา
เฮ้ยโกรธว่ะ
เฮ้ยเขามีตัวที่อยู่เข้าไป
โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
เดี๋ยว
โกรธมากโกรธมาก
เมียมาล่ออันเดียวให้กูทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
ใครตกวะ
ดีดแล้วดีดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เคเบิ้ล
ย
เฮ้ย
มามา
เฮ้
นี่ไงคำหยาบมา
เอา
ย
แล้วไง
เอา เอาเอาบล็อกหาย
โอ้ยแค่พอสเหลือแค่พวกเราแล้วป่ะ
โอ้โห
ไปเราต้องบุกแล้วแหละ
เซิร์ฟแรกอ่ะเซิร์ฟมันแรกนะ โอ้โห
เฮ้ยเลดเบส
เฮ้ย
อ๋อแดงแตกแล้วไปไล่ฆ่าแดงก่อน
แตกแล้วเจ๊แตกแล้วเจ๊แตกแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาแดงแตกเลยเหรอเอาแตกแล้วแตกเลยเหรอ
จะวิ่งไปแอบไม่ใช่จะวิ่งไปแอบดิจะวิ่งไปอยู่ตรงมุมเว้ยแล้วก็ตีพวกมันอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เป็นตี้เลย
ฟอสดีไปฟอสดีไป
ไม่ต้องหนี
เอ้า
ดีไป
ไม่ต้องหนี
ไม่โดนบุก
หนีมานี่ดีกว่า หนีมานี่ดีกว่า
เฮ้ยเริ่มมันแล้วเว้ย เริ่มมันจนไม่อ่านคอมเมนต์แล้ว
เจ็บใจว่ะทำไมต้องลุมอ่ะไม่ชอบเลยเ
อ๋อ
เออ
วลามันลุมกันหลายสีอ่ะคือถ้าสีเดียวกัน
รวมกันร้อยเลย
คือถ้าเป็นสีเดียวกันแล้วมาลุม3 ต่อ 1อ่ะอันนี้ได้เว้ยแต่2สีมาลุมสีหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ได้เว้ยไม่โอเคอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลยว่ะพวกนี้
เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ย
แจ้งแอดแบนให้หมดเลย
ที่เขาถามเนี่ย
ถ้าเป็นทีมนี่ฟ้องนะฟ้อง Hypixel นะ
โอ้ยเขียว
นั่นแหละถ้าเมาเหนียว
เขียวแตกแล้วเขียวแตกแล้วเขียวแตกแล้วเขียว
เฮ้ยไอ้พอดสุดยอดเลย
เฮ้ยมาพอดเก่งมากพอดเก่งมากลูกรักไอ้หนูเก่งมากไอ้หนู
เก่งมาก
เมื่อกี้นึกว่าพอ
ไอ้เกไอ้
ดแค่ดูเชิงเฉยๆไม่ได้จะต่อไปเฮ้ยพอดต่อไปจริงๆเออ
เฮ้ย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 แดงมาแดงแดงว่ะ
พอดไม่ผือไว้พอดไม่ผือชาวบ้านบางระจันติดบล็อกไอ้
เร็ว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  มาหนึ่งคน
เอ้า
ตองไอ้ยัยยัยยัย
เออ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 ตกมาก็ดีแล้ว
เหี้ยตายคู่เลยชาวบ้านบางระจัน
แดงมาแดงมาแดงมา
เอาตายเลย
โอ้โห
ใครเคยซื้อไฟบอลนะหน้าสอยมาก
อะไร กูมีดาบเหมือนกัน
ไปเลย
อ้าวก็บินได้
<laughs> เอาบินได้
เก็บเลยเอา
ยืนหน้าคว่ำเลยยืน หน้าคว่ำเลย
ยืนหน้างง
เฮ้ยเนี่ยมันเผยจุดอ่อนแล้วเว้ยเราสามารถเข้าไปตีมันได้แล้วไม่ไหวเลย
ไปแดงไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงไฟบอล
เสียงอะไรระเบิดอ่ะ
ไฟบอลไฟบอล
เออแดงเจ็บมากแดงเจ็บมากแดงเจ็บมากที่เนี่ย
โอ้โอ้โหมันยิงอะไรเนี่ยไฟบอลใส่เขาโอ้เจ็บมากเขาเจ็บ
เออระเบิด
แป๊บเขาขอซื้อระเบิดแล้วไปตาลีบันมันก่อนเว้ย
เฮ้ยเหลืองมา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 
เหลืองเหลือง yellow
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา <laughs> ตาย อะไรเล่าอะไรเล่าสีแดงฮืออะไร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  stick ไหมอ่ะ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 ตายกูตายกูตายกูตาย stick <laughs> ไปหนีดีกว่าหนีหนี หนีแล้วหนี
เห็นไหมพอเริ่มมันคำหยาบก็จะมาเลยเว้ย
หนี เริ่มมันแล้วเว้ยเริ่มมันแล้วเอ้ย